วัดธาตุวังจานโดยพระครูสรวิชัย พระมหากวีพัฒน์จิตตโสภโน หรือครูบาน้อย เจ้าอาวาส และคณะกรรมการวัดธาตุวังจาน บ้านดอนดูตำบลกุตะไก้อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมเป็นเจ้าภาพ ทอดกฐินสามัคคี ณ วัดธาตุวังจาน บ้านดอนดูตำบลกุตะไก้อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ตั้งกองกฐิน วันที่ สิบสอง ตุลาคม แรมสองค่ำเดือน สิบเอ็ด ถวายผ้ากฐิน เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี สืบทอดพระพุทธศาสนา สั่งสมบารมีบุญร่วมกัน สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตุลาคมนี้ ร่วมบุญกันที่ วัดธาตุวังจาน บ้านดอนดู ตำบลกุตะไก้อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม